เอาไว้ท้ายรถก็ได้น้ำ อันนี้คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ จะมารีวิววัดใหญ่ชัยมงคล ก็อาจจะไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ หรือไม่เก่งตัดต่อหรือทำสคริปต์ไม่เป็นเหมือนเพื่อนคนอื่น ก็ดูเอานะครับ ถ่ายออกมาแบบไหนผมก็จะซัดใส่ไปแบบนั้น ก่อนเข้าผมขออ่านประวัติศาสตร์แป๊บหนึ่ง วัดนี้เดิม พระเจ้าอู่ซองสร้างเมื่อพ.ศ. 1900 สร้างสำหรับเป็นที่สำนักสงฆ์ครับ ซึ่งไปบวชเรียนมาแต่สำนัก พระวรรณรัตน์พระหาเถระลังกาทวีปเรียกนามนิกายว่าคณะวัดป่าแก้ว ครับ จึงได้ชื่อวัดป่าแก้ว ต่อมาคนทั้งหลาย พากันเลื่อมใสศรัทธาเจริญแพร่หลายวัด พระรามาธิบดีจึงตั้งข้าอธิบดีสงฆ์ขึ้นเป็นนิกาย สมเด็จพระวรรณรัตน์มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวาคู่กับพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นอธิบดีสงฆ์ฝ่ายคันธธุระ คือสังฆราชฝ่ายซ้ายโอ้โห วัดนี้ เป็นที่สถิตของสมเด็จพระสังฆราชจึงได้ชื่อว่าวัดเจ้าพระยา ไทยสมเด็จพระอุโบสถหลังนี้พระเทียนราชาเคยเสี่ยงเทียนอธิษฐานแข่งบารมีกับขุนวรวงศาครับเนี่ยขุนวงศาเนี่ยครับ ที่ในหนังเรื่อง ศรีสุริโยไทยก็น่าจะคุ้นชื่อประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วก็ จึงได้ราชสมบัติ ของแผ่นดิน ในสมเด็จพระนเรศวรก็มีเหตุการณ์นะครับพม่าโบราณศาสตร์พม่า ได้ยกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. 2135 หมายจะปราบเมืองไทยไว้ในอำนาจในสมัย สมเด็จพระนเรศวรทรงยกทัพไปต่อสู้จึงได้สนช้างชนะ พระมหาที่ตำบลหนองสลายสุพรรณบุรีสมเด็จพระนเรศวรยังมีชัยชนะ กลับมา ตั้งแต่กองทัพจึงเยียบเยือนก็เจดีย์ใน วัดใหญ่ชัยมงคลนี้ สร้างขึ้นในเรื่องใน สมัยสมเด็จพระนเรศวรครับปะ ท่านเขาวัดอยู่พุ่นสะไดผู้เพ่งไหม เบิ่งรถ ก่อนเดินเข้าวัดชัยมงคลก็ของขายของที่ระลึก เต็ม เป็นทางเดินเข้า เขาบอกว่ารถ ไอ้เนี่ย คนไทยเข้าชมฟรีฝรั่ง20 บาทครับ วิหารพระนอน อยู่ในวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะครับ ก็เข้ามาถ้าเดินเลี้ยวซ้ายมา จุดที่ผมกำลังจะเดินเข้ามานี่ก็ นี่ฮะ เป็นพระนอนที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
They move to here because of Ayutthaya like a lowland. When they get the
เป็นวัด
about the rainy season,
เป็นพระนอนสมัยอยุธยา
to go back.
เขาบอกห้ามขึ้นห้ามปีนป่าย
Enemy not go back. <laughs> They change to go right. So they collect from the food, from anything.
เป็นพระนอนสมัยอยุธยา ผมจะพาเดินอ้อมมาอีกทางหนึ่ง สำหรับประวัติพระนอนนี่ก็ไม่รู้น่าจะสร้างมาแต่สมัยอยุธยานั่นแหละครับ สำหรับประวัติวัดใหญ่ชัยมงคล ก็เท่าที่ทราบประวัติ ที่ผมอ่านมาสักครู่นี้ก็จะน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ เป็นวัดป่าแก้วสมัยนั้น สำหรับเจดีย์วัดชัยมงคลนี้สร้างขึ้นภายหลังนะครับ สมัยสมเด็จพระนเรศวร ก็ในหนึ่งก็บอกว่าสร้าง เนื่องใน โอกาสที่สมเด็จพระนเรศวรรบชนะพม่าครับ แล้วก็สร้างเจดีย์ชัยมงคลขึ้น อีกในหนึ่งก็บอกว่า ทหารที่เสด็จติดตามไปรบนั้น ติดตามไม่ทันครับ พระนเรศวรก็มีการสั่งประหารทหารกลุ่มนี้ แต่ พระสงฆ์ได้เข้ามาขอ แล้วก็ไถ่บาปด้วยการสร้าง เจดีย์นี้ขึ้นแทน ก็มีสองในประวัติศาสตร์ ผมไม่รู้ว่าแบบไหนครับ เพื่อเป็นการไถ่โทษ ในการสร้าง สำเร็จว่าอุโบสถที่เคยดูในเรื่องสุริโยไทยพระเทียนราชา กับขุนวรวงศาตอนนั้นกำลังแย่งชิงสมบัติกัน สมัยอยุธยาก็คือ ต่อเนื่องมาก็คือพระชัยเชษฐา พระชัย ราชาพระชัยเชษฐาก็สวรรคต ก็เหมือนประวัติเหมือนจะ ต้อง ยาพิษอะไรประมาณนั้นครับ ก็มีการ ก็จริงๆราชสมบัติกันแหละครับ ต่อพ่วงมาจากขุนวรวงศาพระเทียนราชาก็ ท้าวศิลาจันทร์ก็แม่สมเด็จพระนเรศวรนี่ก็มีผลพวงอยู่ในส่วนนั้นด้วยพระสมเด็จ สุริยไทยครับ ถ้าดูประวัติศาสตร์ไม่ผิด ก็พัวพันกันไปหมด
这个佛寺还有一尊卧佛。
哦，我想起来了，我之前在订的时候，我当时就想卧佛寺不是在室内吗？
ตอนนี้นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควร นะครับผมจะพาเข้าไปดูส่วน ทาง
ของเขา เอาต่อหน้าว่า
นะครับ
การละมาวันนี้เลย
อ๋อตรงนี้ปิดเส้นทางเดินครับ ครับ อุโบสถนี่ก็น่าจะเป็นอุโบสถเก่า กำลังปิดปรับปรุงซ่อมแซมขนาดใหญ่เลย ผมจะไปทางส่วนของเจดีย์ครับ เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลก็บอกว่าเจดีย์ องค์นี้ใหญ่ที่สุดในกรุงศรีอยุธยา ก็น่าจะประมาณนั้น เท่าที่ดูครับ ก็สิ่งปลูกสร้างสมัยก่อนก็คงอลังการมาก ยิ่งใหญ่มาก ตรงส่วนยอดของเจดีย์เขาขึ้นไปสร้างยังไงผมไม่แน่ใจ ก็คงจะต่อบัลลังก์ไม้กันไปเรื่อยๆ ผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณนั้น ครับ สมัยอยุธยาก็มีอิฐใช้แล้ว เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ เดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นผมจะ พาเดินรอบก่อนดูว่าเป็นยังไงครับ ภายรอบ พระพุทธรูป น่าจะจากสมัยอยุธยา ก็คงจะมีครับ เจดีย์ที่สูงขนาดนี้ สร้างสมัยนั้นก็ สิ่งก่อสร้างที่ ใหญ่มาก เนี่ย ภายรอบนอกก็ยังมีเจดีย์ลูก ครับ อีกประปราย ก็ยังมีอยู่ ที่ออกลงมาด้านหลังแล้วครับ ผมจะพาเดินออกทางด้านนี้ ว่าเป็นอะไร ก็เป็นเขตพุทธาวาสครับก็มีเจดีย์ ปลูกประปราย ถ้าให้ผมเราก็ พระมหากษัตริย์แล้วก็มาเป็นข้าราชบริพารสร้างอะไรประมาณนี้
อ๋อมาด้วยกัน
นี่ครับ โดยเจดีย์ที่สร้าง เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล สูงใหญ่โตมาก
ร้อนร้อนเนี่ย
ครับ ก็เป็นทางนี้ถ้าสมัยก่อนน่าจะเป็นโบสถ์ ที่อยู่หลัง เจดีย์ ก็เหลือแต่ต่อเสาประมาณนั้น อันนี้ก็ภายในรอบๆวัดชัยมงคลก็ ประมาณนี้ครับ ครับ ผมก็จะพาเดินชม บริเวณหานารอบๆ ไปเรื่อยๆครับ ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน สำหรับสิ่งก่อสร้าง ของสมัยก่อนใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่อลังการ เสาพวกนี้อยู่ยังไง ปูนสมัยก่อน นี่นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับ เยอะพอสมควร